โจ บุช หรือที่รู้จักกันในชื่อ ผีโจ บุช เป็นหนึ่งในเรื่องราวหลอนที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ของหุบเขาซัมเตอร์ ที่ตั้งอยู่ในเมืองซัมเตอร์ รัฐออริกอน ประเทศสหรัฐอเมริกา เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยการเล่าขานถึงการฆาตกรรมและผีที่ยังวนเวียนในพื้นที่นั้นจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่มาของความหลอนในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ประวัติของโจ บุช โจ บุช เคยเป็นผู้ชายที่อาศัยในหุบเขาซัมเตอร์ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เขาเป็นชายที่เงียบขรึมและค่อนข้างลึกลับ โดยส่วนใหญ่เขาทำงานในฟาร์มและใช้ชีวิตที่สงบ แต่ก็มีการเล่าขานถึงพฤติกรรมที่แปลกประหลาดของเขาในบางครั้ง เช่น การที่เขาจะหายตัวไปนานๆ โดยที่ไม่บอกใคร อย่างไรก็ตาม เรื่องราวที่ทำให้เขามีชื่อเสียงในฐานะ ผีโจ บุช มาจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมภายในครอบครัวของเขา ในช่วงเวลาหนึ่ง โจ บุช ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ที่ฆ่าภรรยาและลูกสาวของเขาด้วยเหตุผลที่ไม่ชัดเจน และหลังจากการฆาตกรรมครั้งนั้น เขาก็หายตัวไปจากพื้นที่และไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย การหายตัวและการหวนคืน หลังจากการฆาตกรรม โจ บุช หายตัวไปอย่างลึกลับ หลายคนเชื่อว่าเขาอาจจะหนีไปยังที่อื่นเพื่อหลีกเลี่ยงจากการถูกจับตัว แต่ก็มีบางคนที่เชื่อว่าเขายังคงอยู่ในพื้นที่ และอาจจะเป็นวิญญาณที่ยังหลอกหลอนอยู่ในหุบเขาซัมเตอร์ ในเวลาต่อมา มีผู้คนหลายคนที่อ้างว่าได้พบเห็นเงาของชายที่มีลักษณะคล้ายโจ บุชในตอนกลางคืน โดยมักจะเห็นเขาปรากฏตัวในที่ร้างหรือบริเวณที่เกิดเหตุฆาตกรรม คำบอกเล่าของผู้ที่เคยพบเห็นระบุว่าโจ บุชจะปรากฏตัวในท่าทางที่น่ากลัวและมักจะพยายามเข้ามาทักทายผู้ที่อยู่ในพื้นที่นั้น ความหลอนในปัจจุบัน จนถึงวันนี้ เรื่องราวของโจ บุชยังคงเป็นที่กล่าวขานในหมู่คนท้องถิ่นของเมืองซัมเตอร์ และหลายคนยังเชื่อว่าเขาคือผีที่หลอกหลอนในพื้นที่นี้ บางคนที่เดินทางไปหุบเขาซัมเตอร์ในยามค่ำคืน ก็รายงานว่าได้ยินเสียงประหลาดหรือพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งทำให้เรื่องราวของโจ บุชยังคงเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวและนักสืบสวนเรื่องลี้ลับ หากคุณไปเยือนหุบเขาซัมเตอร์ในวันใดวันหนึ่ง ก็อาจจะสัมผัสกับบรรยากาศที่ชวนขนหัวลุก และพบเจอกับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความหลอนเกี่ยวกับโจ บุช